สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูจะมาสอนถักตามแพทเทิร์นนะคะ ลายนี้ก็จะเรียกว่าลายข้าวหลามตัด หรือจะเรียกว่าลายสามเหลี่ยมก็ได้เนาะลักษณะของชิ้นงานที่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือแพทเทิร์นแพทเทิร์นของงานเนี่ย ถ้าเป็นแพทเทิร์นตัวนี้จะดูง่ายนะคะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่ที่ สิบสาม แถว ครูก็จะสอนถักตามแพทเทิร์นตัวนี้เลย เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่ เห็นไหมว่าด้านล่างแถวที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เขาจะถักเป็นโซ่ เราจะถักตามแพทเทิร์นนี้ทั้งหมดเราจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า ห่วง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับด้ายที่ถักก็แล้วแต่ชิ้นงานนะว่าใครจะถักชิ้นงานตัวไหน ถ้าใครใช้ไหมเส้นเล็กก็ใช้หัวหัวเข็มเส้นเล็กนะคะ เอ๊ะ หัวเข็ม หัวเข็มที่มันมีหัวเข็มเอ่อเล็กอะนะ ขนาดเบอร์เล็กเนาะ แต่ถ้าสมมุติใครใช้เส้นใหญ่หรือว่าเอ่อใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ใช้หัวเข็มตามลักษณะของด้ายนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ทั้งหมดมันจะมี สิบสาม แถว เราจะเริ่มที่โซ่ นับหนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ถักไปให้ครบ ห้าสิบห้า ห่วงนะคะ อย่าแน่นมากนะ หลังจากที่เราได้ทั้งหมด ห้าสิบห้า ห่วงแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นแถวที่หนึ่งกัน แถวที่หนึ่งนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ก่อน เป็นสัญลักษณ์ จะเริ่มต้นด้วย โซ่ สาม หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นพอหนึ่งคอนะคะ แทงลงมาหลัก เอ้ย ตรงช่องถัดมาเนี่ย ดึงออกทีละสอง หนึ่งครั้ง ลงไปอีก ช่องถัดมาอีก หนึ่งครั้ง ทั้งหมดนะคะ เราจะลงอันนี้โซ่สามนะ แล้วเราก็จะลงพอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ลงมาให้ครบห้านะคะ หลังจากที่เราถักครบแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโซ่สอง หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอไว้เลย แล้วเราก็นับมาอีกกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ลงช่องที่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทงลงไป พันขึ้นมา อ่ะ ให้ได้แบบนี้ก่อน นะคะ ให้ได้แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ดึงออกทีละสอง อ่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งแล้ว อีกหนึ่งครั้งค่ะ พอหนึ่งคอลงไปอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา อีกสองครั้ง แถวแรกจะถักยากหน่อยเนาะ อ่า ลักษณะของงานจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ครูจะใช้เป็นพอหนึ่งคอนะ เป็นขาขาเนี่ยครูจะใช้เป็นพอหนึ่งคอหนึ่งสองนะคะ อ่า หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้ว โซ่สอง อ่า ดูตามงานเนาะ โซ่สอง แล้วเราก็เว้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงพอหนึ่งคอไป ช่องที่ห้าใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะลงพอหนึ่งคอสองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอช่องถัดมาอีกสองครั้ง หลังจากนั้นโซ่สอง อ่ะ นับไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ลงพอหนึ่งคอไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงช่องที่ห้านะ เราก็ลงพอหนึ่งคอไปอีกกี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ลงพอหนึ่งคอเรียงมา สิบเอ็ด ครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ หลังจากเราลงได้ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ต่อมาโซ่สอง พอหนึ่งคอ นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง ลงช่องที่ห้า พอหนึ่งคอไปสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอช่องถัดมาอีก สองครั้ง โซ่สอง นับไปห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงพอหนึ่งคอ ไปสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอช่องถัดมา สองครั้ง รู้ไหมว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ เราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่า เราทำได้ สองอันนี้ละ ต่อมาก็โซ่สอง นับไป ห้าห่วง นะคะแล้วก็ลงพอหนึ่งคอไป หกครั้ง นะคะเป็นอันจบแถวถักมานะแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกันนะคะ อันนี้หลังจากชิ้นงานสำเร็จแล้วแถวที่หนึ่งนะคะเราก็จะได้แบบนี้ อ่าครูทวนนิดนึงแถวที่หนึ่งนะคะ เราเริ่มต้นด้วยโซ่ห้าสิบห้าห่วง หลังจากโซ่ห้าสิบห้าห่วงแล้วเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามถักพอหนึ่งคอมาอีกห้าครั้งนับโซ่สามไปด้วยก็เป็นหก ต่อด้วยโซ่สองนะคะนับไป ห้าช่อง ลงพอหนึ่งคอสองครั้งโซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองครั้งหลักถัดมา โซ่สองนับไปห้าช่องพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สองนะคะพอหนึ่งคออีกสองครั้ง ใน ช่องถัดมา ตามด้วยโซ่สองนะคะแล้วเรานับตรงนี้ไปห้าช่อง ตามด้วยพอหนึ่งคออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งหมดสิบเอ็ดหลักเนาะ หลังจากนั้นเราก็ถัก โซ่สองนะคะตรงนี้เราเว้นไปห้าพอหนึ่งคอสองโซ่สองพอหนึ่งคอสองหลักถัดมาช่องถัดมาสิเนาะแล้วก็โซ่สองนะคะ เว้นไปห้าช่องพอหนึ่งคอสองหลัก แล้วก็โซ่สองพอหนึ่งคอสองหลัก ช่องถัดมา หลังจากนั้นโซ่สองเว้นไปห้าช่องพอหนึ่งคอหกก็เป็นอันจบแถวที่หนึ่ง นะคะ อ่าทีนี้ดูเป็นไหมนะคะพอจะดูออกนะคะ อ่าต่อมาแถวที่สอง เราขึ้นต้นแถวที่สองด้วยโซ่สามเหมือนเดิมนะคะหนึ่ง สอง สาม ทำพอหนึ่งคอช่องถัดมา นับโซ่สามไปด้วยก็เป็น อันนี้เป็นสามแล้วนะเราจะทำทั้งหมดห้าขา นะคะเราจะทำทั้งหมดห้าขา เมื่อครบห้าขาแล้วตามผังลายโซ่สอง พอหนึ่งคอ มาตรงนี้ นับหนึ่ง นับสอง ตามด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง สองครั้ง หลังจากนั้นโซ่สอง พอหนึ่งคอลงตรงกลางนี้ ตามด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงตรงนี้ ตรงช่องมัน หนึ่ง สอง ตามด้วยโซ่สอง ลงไปอีกสองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง อ่า พอมาถึงตรงนี้ นะคะ ช่องแรก อันแรกเราไม่ลง เรามาลงอันที่สอง ลงพอหนึ่งคอทุกหลักไล่มาเรื่อยๆนะคะ เราจะลงพอหนึ่งคอทุกหลักไล่มาเรื่อยๆ แล้วเราจะเว้นหลักสุดท้ายไว้ เราไม่ลงนะคะ แล้วเราก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง โซ่สอง หนึ่งครั้ง สองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอลงตรงกลางอีกหนึ่งครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอ ลงมาในช่องมัน หนึ่งครั้ง สองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง นะคะ แล้วก็ลงไปอีก หนึ่งครั้ง สองครั้ง ตามด้วยโซ่สอง อ่า พอมาถึงตรงนี้ช่องแรกไม่ลงนะคะ ลงช่องถัดมา ลงทุกหลักเลย หลักสุดท้าย มันก็จะได้ทั้งหมดห้าหลักนะคะ อ่ะ อันนี้คือแถวที่สอง พอได้ไหม ย้อนวีโอนะคะ ย้อนวีโอนะ ลองย้อนวีโอดูนะ อันดับ อันดับแรกนะคะ ครูได้ วางผังลายไว้ให้แล้ว ให้โหลดผังลายก่อน แล้วถักตามจะได้ง่ายนะคะ ลายนี้ไม่ยาก ถ้ามีผังลายแล้ว ถักตามครูแค่แถวสองแถวก็จะรู้แล้วว่าถักลักษณะแบบไหน เนาะ ต่อไปเป็นแถวที่สามนะ แถวที่สามเราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนกันนะคะ หันกลับมาแล้วเราก็ ทำลงไป นับโซ่สามไปด้วยก็ต้องให้ได้ทั้งหมดสี่ขาใช่ไหม สี่ขาหรือสี่หลัก อ่า หลังจากนั้นนะคะ อ่า เรามาอยู่แถวนี้แล้วนะ หลังจากนั้นก็ โซ่สอง ลงไปในช่องมาเนี้ย สองครั้ง โซ่สอง ลงไปอีกสองครั้ง โซ่สอง อืม ลงตรงไหน ลงตรงนี้เอาลงไปเลย ลงแบบนี้ไปเลย นะคะ แล้วเราก็มาลงตรงกลางอีก ตรงนี้ ตรงนี้ลงตรงหลักมันนะ ตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยลงตรงหลักมัน อ่า อีกอันนึงลงข้างๆ จะได้แบบนี้ โซ่สอง อันนี้ลง ลงไปในนี้เลย ลงไปในดอกเลย หลังจากนั้นก็โซ่สองนะคะ เราก็มาทำตรงนี้ ตรงนี้หลักแรกไม่ลง แล้วก็ลงหลักที่สอง มันจะค่อยๆล่น อ่า แล้วก็ถักทุกหลักมาเรื่อยๆ คุณมีความรู้สึกว่าวิดีโอนี้มึนๆไงก็ไม่รู้ อ่ะนะคะ แล้วเราหลักนี้ไม่ลงนะคะ เหลือไว้ หลักสุดท้ายไม่ลงนะ แล้วเราก็โซ่สองมาทำตรงช่วงดอกมันเลย อ่า หลังจากนั้นโซ่สองทำเหมือนเดิม ก็คือว่าลงในหลักไม่ตรงนี้ เอ๊ะ ลงนอกหลักข้างๆเนี้ย แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงหลักมัน พอหนึ่งคอลงข้างๆมัน โซ่สอง มาลงนี้ ถ้าดูตามแพทเทิร์นจะไม่งงนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วช่องแรกไม่ลงเนาะ มาลงช่องที่มาลงหลักที่สอง อ่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือสี่หลัก อืม ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราถึง แถวนี้ คราวนี้ถ้าครูอธิบายจะถักได้ไหม ลองดูนะ ลองดูนะคะ หลังจากนั้นเนาะ แถวต่อมา แถวต่อมาเมื่อกี้มันเป็นแถวนี้ใช่ไหมคะ แถวต่อมาเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนกัน แล้วเราก็ถักพอหนึ่งคอไปอีกสอง นับโซ่สามไปด้วยก็เป็นสามหลักเห็นไหม แล้วก็ตามด้วยโซ่สองนะคะ อันนี้เราก็พอหนึ่งคอลง เหมือนเดิม โซ่สอง พอมาถึงตรงนี้เราก็เพิ่มหลักข้างๆมัน ตรงนี้เราก็ลงตรงหลักมันทุกหลัก แล้วก็เพิ่มหลักข้างๆมันนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็ลดหลักแรกไม่ลง มาลงหลักที่สอง หลักสุดท้ายไม่ลง เห็นไหม มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมขึ้น พอทำได้ไหมนะคะ ลองโหลดแพทไป แล้วลองทำดู เราจะทำเป็นผ้าพันคอหรือจะทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะ อันนี้ลองถักดูนะ ครูไม่ถักให้ดูนะคะ ครูปล่อยให้ทำเป็นการบ้าน ลองถักดูไม่ยากจนเกินไปนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ วิดีโอนี้ครูปล่อยแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ